ไปกับพ่อไหมแฮปปี้ไปกับพ่อเปล่า เดินทางกันเถอะ
ทริปแรกนะฮะหลังจากโควิดนะครับเราจะเดินทางไปที่หัวหินเย้ ไปครับ
เอาละครับมาก็เจอน้องลิงทักทายเลยนะฮะแต่ยังไม่ถึงหัวหินนะครับ ฮ่าฮ่าเอาทำท่าเลียนแบบลิงด้วย จ๊ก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  ลิงจักจักรักจริงๆอันแน่
ขอทานหน่อยนะครับ
เจ๊กเม้งก๋วยเตี๋ยวนะฮะนี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับนี่แวะมากินก่อนจะไปถึงหัวหินนะจ๊ะที่เพชรบุรี ดูคำใหญ่มากเนื้อเขาดีมากเลยนี่กินเกาเหลาหมูนะ แซ่บหลาย
ถึงแล้วที่พักของเราวิรันดา
อ้าวถึงที่พักแล้ว วิรันดารีสอร์ทนี่สวยงามมาก ดื่มเครื่องดื่ม Welcome Drink ดูห้องนอนสักก่อนครับนี่ฮะ มีสระน้ำในตัวด้วยตรงระเบียง เดี๋ยวพามาดูในห้องนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตู้เสื้อผ้าและก็ห้องน้ำนะครับนี่สามารถเปิดกระจกอาบน้ำได้เลยนะเอ้ยไม่ใช่ ปิดกระจกนิดนึงเขินหน่อย
นี่
เห็นแค่ที่พักนี่เราก็หายเหนื่อยแล้วนะทำงานมาเยอะๆนี่เดี๋ยวพามาดูวิวของโรงแรม อันนี้ก็มีห้องพักอีกโซนหนึ่ง ติดสระว่ายน้ำแล้วก็ริมหาดทรายหัวหินเลย สวยมากนี่มีเดย์เบดด้วยแล้วก็มีน้องม้านี่ มีพี่ม้าของเราแล้วก็มี คนเลี้ยงม้านะพาเราไปนั่งเล่นเดินเล่นได้นะ เสียคนละ100ถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อมีเจ็ตสกีด้วยเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชม โอ้โหชิลเหลือเกิน นี่บรรยากาศดีอากาศก็ดีดี นะ
เป็นรถกลับบ้าน
ถึงแล้วครับบ้านสวนแสงไทยซีฟู้ดอาหารทะเลเป็นๆนี่โควิดคนก็จะน้อยๆหน่อยนะช่วงนี้เที่ยวสะดวกหน่อย
ยำปูไข่ดองครับผม ข้าวผัดรวมมิตร แกงส้มไข่ปลา ริ้วกิ๋ว นี่กิโลละ950นะ
โอ้ยคำเบิ่มเลย หมดครับ คนเดียวครับซัดเกลี้ยงดูปากเจอเลยตื่นเช้ามาแล้วก็ไปกินต่อครับผมตามรีวิวที่เขารีวิวกันไว้นะครับครัวแม่ลานะครับผมเขาบอกว่า ได้เยอะมาก สั่งกระเพราปูทะเล250 บาทได้เยอะมากแม่ครัวคนเดียวรอคิวหน่อยนะจ๊ะ ดูดิครับเนื้อปูแน่นๆ
กลับได้เยอะกว่าข้าวอีก
โอ้โหนี่250 บาทแต่ว่าได้ปูเยอะขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากนะ
กะเพราปูทะเล
ชิมรสชาติกันดีว่า เด็ดบอกเลยเด็ดทริปนี้กลับไปอ้วนแน่นอน <laughs> อ่ะมาขอถ่ายรูปกันหน่อยเอ้แม่ครัวจำได้บอกพี่วินถ่ายรูปน้ำแน่แม่ไม่ใช่ อ้าวของคาวเสร็จก็ต้องของหวานสิครับคาเฟ่ก็มา เป็นไงสวยงามที่นี่นะที่คาเฟ่อะไรนะเนี่ยชื่อมิสทีมิสทีคาเฟ่นะจ๊ะ นี่พี่เต๋าก็สั่ง signature ของเขามาเลยนะครับผมนี่กาแฟส้มแล้วก็ ครัวซอง cube นะครับลูกเต๋าครัวซองนั่นเองนะฮะ คำเบิ่มไปเลยโอ้ยแซ่บครับ แซ่บแล้วโอ้ย ท่าอะไรเนี่ย โอ้มีคนมองเขินอะดิเขินเลย มาชมวิวด้านนอกกันครับ นี่ก็จะมีที่นั่งต่างๆ outdoor นะครับผมแล้วก็จะมีโซนต่างๆเอาไว้ถ่ายรูปได้ มิสทีด้านขวามือนี้ก็ถ่ายได้ และส่วนทางซ้ายมือ ก็จะเป็นที่ทำเครื่องดื่มโอ้ระวังฉลามนี่ครับ chill zone นี่แล้วก็ชิลตรงนี้ได้ถ่ายรูปได้เห็นข้างหลังไหมถ่ายรูปได้นะเนี่ยชิลมาก ต้องบอกเลยครับว่าทริปนี้นะฮะชาร์จพลังงานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องให้รางวัลกับตัวเอง ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ของผมนะเดี๋ยวจะทำมาบ่อยๆนะเวลาผมไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เต๋าด้วยนะครับ #ติดเที่ยว by ติดเต๋าอันนะ คิดสดๆเลยนะเนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บ